สวัสดีครับพ่อเพชรบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดแล้วก็เป็นผู้ดูแลร้านสามขาคาเฟ่ครับ ครับสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้พ่อได้ตั้งร้านสามขาคาเฟ่นะครับมันเกิดขึ้นหลังจากช่วงที่เราเพิ่งผ่านพ้นวิกฤต โรค โควิด ก็เลย เกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะต้องทำ อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการหารายได้นะครับในการดูแลเด็กๆทั้งร้อยกว่าชีวิตที่บ้านของพ่อแห่งนี้ เราตั้งใจครับกับแม่โมแล้วก็คุณย่าทีมงานของเราทุกคนเนี่ยว่าเราจะต้องช่วยกันเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะทำสถานที่แห่งนี้ให้เกิดขึ้นให้เป็นจริงให้ได้และในวันนี้สถานที่แห่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วครับใช้ระยะเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็ร่วมสองปีแล้วครับผม ครับสำหรับที่มาของโลโก้สามขาคาเฟ่ของพ่อนะครับก็มาจากน้องหมาคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าน้องสกายครับน้องสกายเนี่ยเราไปพบเขาโดยบังเอิญที่ม.ศิลปากรเพชรบุรีครับในวันนั้นเนี่ยพ่อจะไปทำธุระแต่เนื่องจากว่าระหว่างทางครับไปพบน้องสกายนอนอยู่บริเวณริมถนนครับด้วยมีบาดแผลที่บริเวณขาขาหน้าซึ่งเอะใจครับว่าเอ๊ะทำไมน้องที่เป็นลักษณะของน้องบางแก้วเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วควรต้องมีเจ้าของกลับมานอนอยู่ริมถนนแบบนี้ก็เลยจอดรถครับเพื่อหวังว่าอยากจะให้อาหารเขาสักมื้อหนึ่งแล้วปรากฏว่าสิ่งแรกที่เราเห็นครับก็คือบริเวณขาของน้องที่ใหญ่ผิดปกตินะครับและพอยิ่งเข้ามาใกล้พ่อมากขึ้นเนี่ยขาลำลำแขนขาของเขาเนี่ยบวมและใหญ่มากครับ ในวันนั้นเนี่ยพ่อก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้านั้นณตอนนี้เนี่ยเราคงต้องพาน้องไปหาคุณหมอแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมต่างๆนานาใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรครับกว่าจะพาน้องขึ้นรถแล้วก็ไปส่งทางโรงพยาบาลได้ปรากฏว่าคุณหมอได้วินิจฉัยแล้วนะครับบาดแผลของน้องเนี่ยเป็นอย่างที่เราคิดเลยก็คือน้องถูกทำร้ายครับโดยการฟัน หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการรักษาครับสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเสียขาเสียแขนไปหนึ่งข้างเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาไว้หลังจากวันนั้นน้องก็รักษาจนหายแล้วก็กลับมาอยู่กับพ่อที่บ้านพักพิงของเราที่บ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดครับเราก็เลยเลือกให้น้องเนี่ยเป็นโลโก้ของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของร้านตัวจริงไม่ใช่พ่อนะครับสามขาคาเฟ่ก็มาจากชื่อน้องจากอาการท่าทางที่เขาพิการนะครับก็คือเป็นร้านสามขาคาเฟ่ของเราจนถึงณปัจจุบันครับ แล้วก็นอกเหนือจากสามขาคาเฟ่ของพ่อนะครับทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วครับว่าพ่อเนี่ยมีบ้านพักพิงมาก่อนด้วยนะครับชื่อว่าบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดนะครับบ้านของเราเนี่ยช่วยเหลือเด็กๆมาหลายร้อยชีวิตมากๆนะครับแล้วก็เด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็ได้มาอยู่กับพ่อแต่ว่าพ่ออยากจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นนะครับที่เราได้เห็นเองจริงๆนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจากฝีมือมนุษย์ที่ทำร้ายกับสัตว์เหล่านี้นะครับเดี๋ยวพ่อจะยกตัวอย่างเอาเฉพาะเด็กๆของบ้านของพ่อนะครับ พ่อขอพูดถึงพ่อใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับที่บ้านของเราซึ่งเป็นเคสอุบัติเหตุแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพ่อใหญ่กลายเป็นผู้พิการแล้วก็อยู่กับพ่อที่บ้านหลังสุดท้ายแห่งนี้นะครับเคสของพ่อใหญ่นะครับเกิดจากความไม่รับผิดชอบของมนุษย์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเคสนี้เกิดในจังหวัดเพชรบุรีครับในโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเคสนี้พ่อได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากเด็กปั๊มน้ำมันปตทครับเด็กปั๊มน้ำมันมาเล่าให้กับพ่อฟังว่าเขาเห็นน้องหมาคนนี้เนี่ยแล้วค่อนข้างที่จะเวทนามากๆนะครับคือเคสนี้พ่อใหญ่ถูกรถชนนะครับ สภาพร่างกายท่อนล่างของเขาเนี่ยพิการ นะครับเละเทะไปหมดเลยกระดูกยังคงอยู่ขายังคงอยู่ครบแต่ว่ามันเละเทะไปหมด แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า พ่อใหญ่เนี่ยรับผิดชอบต่อหน้าที่เนื่องจากว่าพ่อใหญ่อยู่ในโรงเรียนนะครับทุกวันในตอนเช้าพ่อใหญ่จะไปเคารพธงชาติกับเด็กๆในตอนเช้าทุกๆวัน หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วตัวเองกลายเป็นคนพิการเนี่ยพ่อใหญ่ไม่ได้ไปทำหน้าที่อยู่พักหนึ่งเลยนะครับเด็กๆเองก็สงสัยว่าหายไปไหน หลังจากที่บาดแผลพอทุเลาลงบ้างพอที่แกจะมีเรี่ยวแรงในการ ไปทำหน้าที่ของแกแกกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากนั้นทุกคนตื่นตกใจกันมากเมื่อเห็นแกครั้งแรก เพราะว่าแกก็ได้ลากสังขารของแกครับด้วยขาหน้าเพียงแค่สองขา ไปที่เสาธงแห่งนั้นครับ แล้วก็ทำการเคารพธงชาติกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้ครับพ่อเพชรอยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอของน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้อยู่นะครับฝากถึงทุกๆคนเลยครับว่า โลกใบนี้ครับมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติมันไม่ได้ระบุว่าให้พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์อยู่กันเพียงแค่สายพันธุ์เดียวนะครับโลกของเราเนี่ยประกอบด้วยหลายๆอย่างครับแล้วก็ส่วนหนึ่งพวกนั้นก็คือสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายที่พวกเขาก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยธรรมชาติเหมือนกับพวกเราฉะนั้นเนี่ยครับอยากให้ทุกคนนะครับแบ่งปันเผื่อแผ่และเว้นที่ว่างให้พวกเขาบ้างหากคุณไม่รักคุณไม่ชอบคุณก็แค่มองผ่านไม่ต้องไปทำร้ายพวกเขานะครับฝากถึงทุกๆคนครับขอบคุณครับ สำหรับสามขาคาเฟ่ของพ่อเนี่ยเราอยู่กันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หมู่บ้านต่อเกตนะครับอยู่ห่างจากเมืองหัวหินเพียงแค่ไม่กี่กิโลไม่กี่นาทีเท่านั้นอยากจะขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่มีความรักในน้องหมาน้องแมวจรจัดนะครับมาเยี่ยมพวกเราที่นี่มาเล่นกับพวกเขามาให้ความสุขมามอบอ้อมกอดที่จริงใจให้กับพวกเราที่นี่เรียนเชิญทุกๆคนนะครับหากท่านใดที่มาแล้วนะครับมาร่วมกันอุดหนุนสินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟ อาหารของทานเล่นต่างๆ สินค้าของพ่อทุกรายการนะครับ เราจะทำเป็นโครงการนะครับ สินค้าทุกอย่างเนี่ยห้าบาทครับพ่อจะหักออกเพื่อเป็นรายได้ให้กับเด็กๆ เอาไว้ดูแลรักษาเด็กๆจรจัดที่อยู่ภายนอกของบ้านของพ่อ หากท่านใดอยากร่วมบุญอยากมาเยี่ยมเด็กๆที่นี่พ่อเรียนเชิญนะครับ ที่นี่ของเราเปิดกันทุกๆวันครับ ขอบคุณทุกคนครับ